แล้วก็หุ้น Finance มันก็เริ่มยืนนะครับแต่ตัวติดล้อเนี่ยเอ๊ะทำไมอยู่ๆวันสองวันนี้มันมีแรงขายแปลกๆจากสิบแปดบาทลงไปสิบหกบาทเนี่ยหายไปประมาณแบบบาทกว่าๆเลยทีเดียวนะครับวันนี้เลยชวนไอซ์เข้ามาคุยกันว่าเฮ้ยมันยังเป็นโอกาสอยู่หรือเปล่าไอซ์สวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับพี่บอมสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
เชิญเลยครับ
ก็ วันนี้ก็ถือโอกาสมา อัปเดตแล้วก็ ยืนยันมุมมองแล้วกันนะครับสำหรับติดล้อนะครับว่าเราคิดว่ายังมีความน่าสนใจแล้วก็แนะนำซื้ออยู่นะครับรอบนี้ปรับราคาเป้าหมายขึ้นนิดนึงนะครับจาก ยี่สิบสอง เป็น ยี่สิบสาม บาท นะ upside สวนทางกันนะราคาหุ้นลงนะเราปรับขึ้นนะ
เออ
upside ตอนนี้ก็เปิดกว้างถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมแตะเรื่องนิดนึงแล้วกันก็คือว่าถ้าเราไปย้อนดูอ่ะช่วงนี้หุ้น underperform นะ เอ็ม ที ซี ขึ้น สวัสด์ขึ้นนะครับภาพรวมเศรษฐกิจก็ไม่มีอะไรดูแย่แต่ติดล้อนี่ลงนะครับ จริงๆแล้วน่าจะมาเราคิดว่านะน่าจะมาจากประเด็นที่ถูกถอดออกจากตัว ซี จี list นะในปีนี้นะครับก็อาจจะทำให้กองทุนบางกองเขาต้องปรับพอร์ตแหละนะครับแต่ตัวผมมองตรงนี้เป็นโอกาสนะในการเข้าซื้อเพราะว่าปัจจัยพื้นฐานเนี่ยภาพรวมไม่ได้เปลี่ยนนะครับก็เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังว่าเป็นยังไงนะครับ Key Highlight เนี่ยของ paper วันนี้มีสี่เรื่องด้วยกัน นะครับอันที่หนึ่งคือเรื่อง asset quality นะก็พยายามพามองไปปีหน้า นะครับปีหน้าเนี่ยสิ่งที่เราน่าจะเจอกันของเงินติดล้อก็คือว่าความกังวลเรื่อง asset quality เนี่ยน่าจะค่อยๆลดระดับลงเมื่อเทียบกับช่วงเวลาประมาณสักหนึ่งปีกับอีกเก้าเดือนที่ผ่านมานะครับเหตุผลเนี่ยก็มาจากตั้งแต่ คิว สี่ เป็นต้นไปเนี่ยเราคาดว่าจะได้เห็นการปรับตัวลงอย่างชัดเจนนะของ NPL formation นะครับจริงๆ คิว สาม ลงแล้วนะครับพีคสุดอยู่ที่ คิว สอง ที่ผ่านมานะครับและ management ก็คาดหวังว่า คิว สี่ NPL formation จะลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับดังนั้นปีหน้าเนี่ย credit cost จะไม่ได้เป็นตัวกดดันความสามารถในการทำกำไรแล้วแต่มันจะค่อยๆลดลงแล้วก็พลิกฟื้นตัว profit margin กลับขึ้นมานะครับ เราเห็นว่าความพยายามที่เขาทำสองอย่างเริ่มเป็นผลนะครับหนึ่งก็คือว่าการปรับพอร์ต mix นะครับลดสัดส่วนของ Hire Purchase ลงนะครับจริงท่าเดียวกันแหละกับที่ เอ็ม ที ซี ทำนะของ เอ็ม ที ซี เนี่ยเมื่อก่อน Hire Purchase ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ติดล้อเมื่อก่อน Hire Purchase สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะมันก็เป็น direction ใกล้ๆกันแล้วก็เราเริ่มเห็นว่า asset quality เริ่มคุมได้นะครับดังนั้นผมคิดว่าเขากำลังค่อยๆตาม cycle ของ เอ็ม ที ซี ที่ว่ามันค่อยๆหลุด ตัว NPL cycle ไปนะครับอันที่สองก็คือว่า ปรับกลยุทธ์การทวงถามหนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยใช้แค่ส่วนกลางคือ Head Office เนี่ยในการทวงถามหนี้เนาะคนหน้าสาขามีหน้าที่ดีลลูกค้าปล่อยแล้วก็ดูแลอำนวยความสะดวกลูกค้านะครับอันนี้เนี่ยมีการ assign เพิ่มเติมให้หน้าสาขาเนี่ยต้องช่วยทวงหนี้ด้วยแหละซึ่งมันก็เป็นการดีนะเพราะเขาอยู่ในพื้นที่เขารู้จักลูกค้าโดยตรงนะครับก็ทำให้เริ่มเห็นยอดการจัดเก็บเงินเนี่ยมันดีขึ้นในเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดนะครับผมเชื่อว่าตรงนี้จะไปต่อนะเพราะพนักงานที่เพิ่งเริ่มมาทำตรงนี้ก็จะมีความคุ้นชินกับวิธีการทวงถามหนี้รู้จักลูกค้ารู้จักวิธีการต่างๆมากขึ้นในปีหน้าด้วยนะครับนั้นสิ่งหนึ่งก็คือปีหน้าน่าจะเห็น Credit Cost ปักหัวลง NPL Formation ปักหัวลงนะครับอันนี้คือข้อที่หนึ่งนะครับ <coughs> ข้อที่สองนะครับเรื่องการ roll over ตัว debenture ยังมีอยู่ ยังเป็นอะไรที่น่าจะต้องคุยกันอีกสักพักหนึ่งเนี่ยปีหน้าแต่ว่าติดล้อน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ความเสี่ยงตรงนี้ต่ำสุด <coughs> นะครับจาก Credit Rating ที่ที่เป็น Rating A คือดีสุดในกลุ่ม นะครับแล้วก็ ล่าสุดวันที่สิบเก้าเนี่ย Tris ก็เพิ่ง issue report ออกมานะว่าเขา affirm rating เดิมที่ A แล้วก็ outlook stable นะครับผมอ่านจากเนื้อในแล้วเนี่ยเขาก็ยังให้ไฮไลท์ สองสาม ข้อเช่น support จากบริษัทแม่อย่าง เบ ที่เยอะ นะครับแล้วก็รายได้ที่มัน diversify มีธุรกิจประกันเข้ามาด้วยนะฮะแล้วก็เรื่อง liquidity ที่เขามี credit line อยู่เนี่ย สองหมื่น สามหมื่น ล้านเนี่ยมันค่อนข้างเพียงพอเมื่อเทียบกับหนี้ที่ต้องชำระในอีกหนึ่งปีข้างหน้ามันอยู่ประมาณ หมื่นเจ็ด หมื่นแปดพัน ล้านนะก็ <coughs> เรียกว่า liquidity ดูไม่ได้มีประเด็นที่ต้องกังวลนะครับในปีหน้าก็น่าจะทำให้ ภาพรวมตัว cost of fund หรือความ ยากในการจัดหา funding เนี่ยในปีหน้ามันไม่ได้มีประเด็นไม่ได้มีประเด็นตรงนี้นะมาเทียบกับ peers ที่อาจจะ challenging กว่านะครับ อันที่สามเนี่ยคือภาพการเติบโตปีหน้าของรายได้เนี่ยสินเชื่อเราคิดว่าอาจจะโตเร่งตัวขึ้นได้นิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้เยอะนะปีนี้เรามอง loan growth หกเปอร์เซ็นต์ ปีหน้ามองว่าจะเร่งมาอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใกล้เคียงกับเป้าเขาแต่ถ้าเทียบกับ อดีตเนี่ยอดีตนี่โตยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะดังนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็น new normal ของการเติบโตนะครับก็ไม่ใช่เรื่องดีแต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพราะเราคิดว่าในภาวะแบบนี้การโตต่ำลงมัน make sense นะทั้งการแข่งขันเยอะขึ้นตลาดเริ่มเริ่มอิ่มตัวมากขึ้นจาก household debt ที่มันสูง นะครับแล้วก็ความระมัดระวังที่ต้องมีมากขึ้นจาก NPL หรือว่าราคารถมือสองที่มันผันผวนนะครับแต่ในขณะเดียวกันตัวที่จะเข้ามาช่วยเนี่ยคือตัวการขายประกัน นะการขายประกันที่โตดีมาตลอดนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยในอดีตเราคิดว่าโมเมนตัมเนี้ยยังไปต่อในปีหน้านะแล้วก็น่าจะทำให้ค่าธรรมเนียมเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยพยุงตัวรายได้รวมๆแล้วมันก็ ค่าธรรมเนียมเนี่ยหลักๆก็คือลง bottom line เลยมันก็จะช่วยเรื่องความสามารถในการทำกำไรด้วยงั้นก็คิดว่าค่าธรรมเนียมเนี่ยที่อยู่สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ยังคงเป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวช่วยไม่ให้รายได้ปีหน้ามันแย่มัน slow มากนักแม้ว่าสินเชื่อจะโตไม่ได้สูงนักนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย เรามองว่าติดล้อกำลังอยู่ในอีกเฟสหนึ่งที่ earning growth เนี่ย จะค่อยๆเร่งตัวขึ้นนะครับ ปีนี้เรามองที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าเราคาดไว้ที่ สิบสี่ ปีถัดไปที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะเป็น สาม ปีที่ earning growth เนี่ยดีกว่า loan growth นะสินเชื่อโตประมาณ หกถึงสิบ นะอ่า bottom line โต สิบเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับ ก็เริ่มมี efficiency กลับคืนมานะครับ ตรงนี้จะเป็น re-rating สำหรับตัว multiple ที่สำคัญนะครับ เพราะ อาร์ โอ อี ก็จะวิ่งขึ้นด้วยจาก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ที่เป็น bottom ปีหน้า สิบสี่จุดสี่ แล้วปีถัดไป สิบสี่จุดแปด นะครับ ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ valuation มันไม่ถูกจำกัด downside แล้วก็น่าจะมีขา upside มากกว่านะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายที่อยากจะอัปเดตเนี่ยคือเรื่อง ซี จี ที่แตะไปตอนต้นรายการเมื่อกี้นะครับว่า ถ้าไปดูหุ้นจะโดน pressure ลงมาในช่วงนี้นะแล้วก็เราเห็นว่าเออ เอ็ม ที ซี สวัสด์ปรับตัวขึ้นนะครับเพราะว่าในรายละเอียดก็คือว่า ติดล้อเนี่ยโดน ค่าปรับนะจากกลต.ไปประมาณ ห้าแสน บาท ในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับเพราะว่า
อืม
มันมีการน่าจะเป็น technical error ในการ process เรื่องการขายตั๋ว บี อี นะครับให้กับสถาบันนะนักลงทุนสถาบันนะก็ไซส์เล็กๆไม่ได้มีอะไรแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นข้อผิดพลาดเรื่อง document อะไรพวกนี้ที่ทำให้มันเลยไปผิดกฎไปไปผิดข้อกำหนดของกลต.นะแล้วก็ทำให้กลต.สั่งปรับไปประมาณ ห้าแสน บาททีนี้พอโดนค่าปรับแล้วก็มี regulation จากกลต.แบบนี้มันก็เลยทำให้ไม่เข้าเกณฑ์ในการจัดอันดับตัว corporate governance rating ในปี สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับก็จากเดิมก็มีห้าดาวเนาะมันก็เลยปีนี้ก็เลยไม่มีนะครับผลกระทบทางปัจจัยพื้นฐานเราคิดว่าไม่ได้มีประเด็นเนาะเพราะมันไม่ได้เป็นเรื่องประเด็น ซี จี ร้ายแรงอะไรเนาะ transaction ก็ไม่ได้ใหญ่เนาะค่าปรับก็จ่ายไปแล้วแล้วก็ไม่ได้เป็นเม็ดเงินที่ที่มากมายมหาศาลขนาดนั้นนะครับแต่ว่าพอไม่มี rating เนี่ยผมคิดว่ามันทำให้กองทุนบางกองนะเขาต้องปรับพอร์ต นะครับซึ่งก็จะกระทบราคาหุ้นในระยะสั้นนะครับซึ่งผมมองว่าจังหวะนี้มันเป็นโอกาสเข้าซื้อนะของนักลงทุนที่
อืม ซึ่งมันก็ลงมาแล้วสองบาทนะ
รับได้กับความผันผวนของราคาหุ้นในระยะสั้นนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องเจอก็คือว่าอีกหนึ่งปีเนี่ยพอประเด็นนี้หมดแล้วแล้วรอบหน้ามีการจัดอันดับเรตติ้งเนี่ยผมเชื่อว่าก็จะกลับมามีเรตติ้งใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วกองทุนที่ต้องปรับพอร์ตไปก็จะต้องปรับพอร์ตกลับเข้ามานะครับดังนั้นเนี่ย scope ตัวนี้จะเป็นแรงขายจากเรื่องที่ไม่ใช่ปัจจัยพื้นฐานนะครับดังนั้นนักลงทุนที่
อืม
ไม่ต้องไม่ได้กังวลเรื่อง volatility ของราคาหุ้นในระยะสั้นเนี่ยสามารถเข้าซื้อได้นะรอบนี้ก็เลยเขียน paper ออกมาอธิบายว่า fundamental ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนทุกอย่างกำลังดีขึ้นนะครับประเด็น ซี จี เราไม่ได้คิดว่ามันมีผลกระทบกับปัจจัยพื้นฐานนะแล้วก็มองว่าราคาหุ้นที่จะโดนผลกระทบจากการปรับพอร์ตรอบนี้เป็นโอกาสในการเข้าซื้อนะครับก็เลยออกมาแนะนำซื้อเหมือนเดิมนะครับปรับราคาเป้าหมายขึ้นเป็นยี่สิบสามบาทครับ
ครับ ไอซ์ ลงมาที่ recommendation price per book ของเขาเมื่อเทียบกับกลุ่มอะไรแบบนี้นิดนึงได้ไหมครับ
โอเค ก็ ใน paper นี้เราทำให้ดู สอง ชาร์ตนะ มันจะมีเทียบ พี อี กับ earnings growth นะครับ แล้วก็ price to book กับ อาร์ โอ อี นะครับต้องบอกว่าในขา
อืม
price to book กับ อาร์ โอ อี เนี่ยดูแฟร์ๆนะ ก็คือว่า อาร์ โอ อี เขาเนี่ยต่ำกว่า peer ค่าเฉลี่ยนะ price to book เนี่ยก็ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย แต่ว่าอันหนึ่งที่น่าสนใจคือ อาร์ โอ อี มันกำลังเป็นขาขึ้น ในขณะที่ peers บางตัว อาร์ โอ อี มันเป็นขาลง นะครับ ดังนั้นฝั่ง price to book เนี่ยดูแฟร์ๆแล้วมี upside นิดหน่อยจาก อาร์ โอ อี ที่มันค่อยๆปรับขึ้นนะครับ ฝั่ง พี อี เนี่ยตอนนี้ พี อี สิบ เท่า นะครับ ดูได้สองแง่มุมนะครับ ดูหนึ่งคือ earning growth นะครับ ปีหน้าอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ก็ใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ย แต่ว่า พี อี ที่ สิบ เท่าเนี่ย เทียบกับค่าเฉลี่ยที่ สิบสอง เท่ามันต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นมีโอกาสที่ถ้าดูฝั่ง
อืม
พี อี ดู catch up ตลาดได้นะครับ อีกอันนึงคือดูในมุม พี อี จี ก็ยังได้นะ คือปีหน้าเนี่ยเรามอง earning growth สิบสี่ ปีถัดไป สิบหก นะ งั้นเฉลี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่า ดังนั้นเนี่ยเราคิดว่า
ราคามันติด
อ่าพีอีที่ประมาณระดับ สิบ เท่าเนี่ยมันยังมี gap อยู่ให้ relate ขึ้นไปได้
มันดูถูกเกิน
catch up กับ growth ที่กำลังจะเร่งตัวขึ้นนะครับ ดังนั้นก็
อืม
มุม multiple เนี่ย trade discount กับ peer ทั้งคู่เนาะ แล้วก็ ratio ที่เป็นตัวกำหนด อ่า multiple เนี่ยมัน มันนำไปแล้ว ในเรื่อง earning ในเรื่อง profitability ก็ตาม ตอนนี้เหลือแค่ ratio ตรงนี้แต่ตามขึ้นไป
ครับ
ซึ่งคิดว่ามันช่วงสั้นมันโดน pressure จากเรื่องประเด็น ซี จี score นั่นแหละ แต่ว่าหลักๆ แล้วภาพยาวเนี่ยคิดว่าหุ้นก็ควรจะวิ่งตาม fundamental ตรงนี้ขึ้นไปได้อยู่ดีครับ
ครับ ซึ่งก็ผมก็พยายามจะพยายามจะ present แล้วก็ถามไอซ์ในมุมนี้ดีกว่า เรื่องแรกก่อนเห็นไอซ์บอกว่าการปรับประมาณการของรอบนี้ที่ปรับ target price ขึ้นหน่อยผัดกำไรขึ้นหน่อยเนี่ยมันมาจากการปรับลดของตัว credit cost นะครับลงไปเหลือลงมา
ครับ
ยี่สิบ basis point นะครับ สามจุดห้า แล้วก็ สามจุดสี่ นะครับ อยากถามไอซ์นิดนึงคือคือผมดูทรงแล้วเหมือนเหมือนจริงๆ มันเริ่มเป็นธีม core นะครับทุกคนในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยสังเกตดีๆไหมว่าหลายบริษัทเนี่ยไม่ได้
ครับ
boost top line นะแต่หลายบริษัทเนี่ย เน้นในเรื่องของ cost control ซึ่งมากันเยอะเลยนะ อย่าง ซี พี เอ็กซ์ อย่างเงี้ยก็ cost control ถูกไหมเอ่ออย่าง finance ก็เวลาการ
อืมอืม
cost control ก็คือเรื่องของตัว credit cost นี่แหละว่าเวลา control ดีๆปุ๊บ credit cost ลงปุ๊บมาไหลลงมา bottom line เลย อยากถามไอซ์นิดนึงว่าทุกๆ สิบ basis point ของ credit cost ของติดล้อที่มันจะลงเนี่ยมันบวกต่อกำไรประมาณเท่าไหร่
โอเค อ่า คิดง่ายๆ ตอนนี้พอร์ตมันประมาณคร่าวๆนะประมาณแสนล้าน นะครับ
อ่า
อ่า สิบ basis point เนี่ยก็คือประมาณสักร้อยล้าน เนี่ยผมคิดเลขถูกไหม
อืม
สิบ basis point
ถูกถูกเพราะหนึ่งเปอร์เซ็นต์มันพัน อ่าอันนี้ร้อย
อ่าใช่ หัก tax นิดหน่อย แปดสิบ ล้านนะครับ ดังนั้นเนี่ย
อืม
กำไรปีหน้าเราทำไว้ สี่พันแปดร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นทุกๆ
อืม
สิบ basis point เนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆถึง สองเปอร์เซ็นต์ ของกำไรนะ ถ้า saving ไปได้
อืม
นะครับ
อืม
ปีหน้าทำ credit cost ไว้ที่ สามจุดห้า นะครับ พี่บอมสามจุดห้า
อืม
เนี่ยเป็นเลขที่ผมมองว่าก็ส่วนตัวก็ conservative นะ เพราะว่าในช่วงปกติเนี่ย credit cost มันไม่เกิน สาม นะครับ หรือว่าปีที่ปีที่แย่ๆหน่อยนะ
อา
แต่ไม่เท่าปีนี้นะ มันอยู่ที่ สามจุด สาม นะครับดังนั้นเนี่ยรันเวย์จาก
อืม
สามจุดห้า
มันมี room อีก
เนี่ยไปอยู่ สามจุดศูนย์ นะผมว่าเป็นไปได้ถ้ามันคุมได้ดีจริงๆเนาะแต่ตอนนี้เราก็ใส่เผื่อเผื่อเผื่อความผิดหวังไว้นิดนึงว่าอ่ามันอาจจะมีความไม่แน่นอนเข้ามาเราก็ใส่ไว้ในขา conservative นะแต่ว่าจริงๆในอดีตเนี่ย credit cost มันไม่ถึงสามนะครับ
โอเค ไอ้ไอ้โทษทีไตรมาสสามนี่มันอยู่เท่าไหร่นะ
สามจุดเก้า ครับ
โอ้โห
เปอร์เซ็นต์
โอเค
ฮะ
แล้วเทรนที่เราจะเริ่มเห็น อันนี้อันนี้คือ theme core ของเราก่อนนะว่าเฮ้ยปีหน้าเนี่ย สามจุดเก้า อ่า สามจุดแปด สามจุดเจ็ด สามจุดหก สามจุดห้า ยิ่งที่ยิ่งถ้าลงถ้าลงถ้าลงเมื่อไหร่แล้วเทียบกับ vice versa เอ้ยหมายถึงว่าอันอื่นๆไม่ได้แย่นะ มันไหลลงมา bottom line เลยเนี่ย
ใช่
ภาพตรงเนี้ย คิว สี่ เห็นเลยไหม
ใช่ผมคิดว่าเห็นเลยก็คือ คิว สี่ สามจุดเก้า เนี่ยลงแล้วผมทำไว้ในโมเดลเนี่ยอยู่ที่ สามจุดหก นะสามจุดหกห้านะถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ก็คิดว่าตรงเนี้ยมันเลยพลิกภาพไงคือ
โอ้สามสิบ bip เลยเหรอ
คิว สี่ ปกติมันจะ soft เพราะว่ามันมี marketing
ใช่ ผมจำได้จากพันหนึ่งมันจะเหลือแบบเก้าร้อยกว่า
มันมีค่าใช้จ่ายต่างๆใช่มันต้องเก้าร้อยกว่ารอบนี้มองไว้พันต้นๆ พันสิบ พันยี่สิบ
อ๋อคือวกกลับเลย
นะครับเพราะว่าอันเนี้ยมันจะลงมาช่วยนะครับ
อืมไอซ์แล้วพี่ถามนิดนึงพอดีในช่วงมาตรการพักชำระหนี้ของบ้านเราอ่ะคือเขาไม่ได้พักชำระหนี้ไฟแนนซ์นะ
ครับ
เขาพักชำระหนี้แบงค์นะแต่ตอนพักชำระหนี้แบงค์เนี่ยนะครับทำไมอยู่ๆ credit cost finance ลงเฉยเลยแล้วเป็นบวกเฉยเลยอ่ะไอซ์อธิบายนิดนึงเพราะว่าเพราะว่าเมื่อวานนี้ทางนายกกับรัฐมนตรีคลังเพิ่ง
โอเค อ่านะฮะ
approve เรื่องนี้แล้วการพักชำระหนี้จะเกิดขึ้นในช่วงต้นปีหน้าเลยไฟแนนซ์เนี่ยมันจะเป็นบวกยังไงต่อพักพักชำระหนี้ของแบงค์
อืม ครับ โอเคจริงๆมันไม่ได้มีผลกันแบบโดยตรงนะเพราะว่า
อืม
อ่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ได้ซ้อนทับกันขนาดนั้นแต่ว่า
อืม
คาดว่าจะมีบางส่วนนะที่เช่นพอแบงก์เนี่ยให้การพักพักชำระหนี้เนี่ยมันก็จะมีเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบมากขึ้นใช่ไหมครับอ่าเม็ดเงินตรงนี้เนี่ยอ่าส่วนหนึ่งอาจจะวนมาใช้จ่ายฝั่งที่เป็นชำระหนี้ฝั่งไฟแนนซ์ได้บ้างนะครับหรือพอเม็ดเงินมันอยู่ในมือลูกค้าได้มากขึ้นแล้วเนี่ยตรงเนี้ยมันมีการจับจ่ายใช้สอยหรือเศรษฐกิจมันเดินไปได้คือไม่ได้โดนยึดรถ <laughs> ไม่ได้ต้องเอาเงินไปจ่ายหนี้แบงก์หมดเนี่ยมันก็เลยมีเม็ดเงินหมุนเวียนมาแล้วไฟแนนซ์เนี่ยฝั่งนี้จริงๆเขาก็ให้ความช่วยเหลือลูกค้าตามตามหลักการอยู่แล้วนะครับมันก็เลยเห็นผลบวกเข้ามาอ่อนๆด้วยในมุมตัวไฟแนนซ์ผมคิดว่าเป็นผลกระทบทางอ้อมนะจากการที่เม็ดเงินจากที่ต้องเอาไปจ่ายแบงก์หมดเนี่ยมันมันกลับเข้ามาอยู่ในกระเป๋าผู้คนมากขึ้นเนาะมันก็ได้ทั้ง
อืม
consumption นิดนึงนะครับได้ทั้งการชำระหนี้กลุ่มอื่นซึ่งกลุ่ม Finance เนี่ยดอกเบี้ยแพงกว่าไงดังนั้นคนบางคนมีเงินจากตรงนี้ saving ไปได้มาชำระกลุ่มที่ดอกเบี้ยแพงกว่าเนี่ยก็อาจจะทำมีภาพตรงนี้เกิดขึ้นครับ
อืมโอเคครับไอซ์ถามไอซ์นิดนึงครับแล้วถ้าเรามองไปคร่าวๆอันนี้พี่ผมกำลังจะแตะนิดนึงนะว่าเฮ้ยเราเห็นความชัดเจนละนะครับเรื่องเกี่ยวข้องกับมาตรการ
ครับ
หนึ่งหมื่น บาทว่ามันก็ดูเหมือนจะเป็นบวกต่อกลุ่ม Finance นะเพราะว่าผู้บริหารก็ออกมาพูดในคล้ายๆกันแล้วผมเสริมตรงนี้เรื่องนึงนะนั่นคือมี Research House อยู่ที่หนึ่งซึ่งเป็นชื่อดังมากนะครับในประเทศไทยเราเนี่ยเขาได้มีการทำผลสำรวจนะว่า ไอ้โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยผ่านการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทรอบนี้นะครับเขาจะเอาไปทำอะไรกัน อ่าอันนี้เราเป็นเป็นผลโพล
ครับ
research นะนะครับผลปรากฏว่าเอ่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพูดถึงเรื่องของการลงทุนนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเบอร์สองชำระคืนเงินกู้ นะครับอันดับสามให้เงินในครอบครัวนะครับแล้วก็มีพวกเกี่ยวข้องกับอื่นๆอะไรก็ว่ากันไป ปรากฏว่าเฮ้ยกลายเป็นผล survey เหมือนจะเป็นจริงหรือเปล่าเพราะว่าอันนี้คือเป็นการทำ survey ในช่วงที่ก่อนแจกเงินนะปรากฏอันดับสองที่มาแรงมากคือชำระคืนเงินกู้นะครับไอซ์มองแบบนี้ยังไงและไอซ์มองว่าสามล้านคนที่เหลือที่จะแจกกว่าอีก
อืม
สามหมื่น อีกอีกเกือบเกือบเกือบ สี่หมื่น ล้านบาทที่กำลังจะแจกเนี่ยไอซ์คิดว่า pattern ก็น่าจะเป็น pattern แรกไหม
อืมโอเคก็ผมว่าน่าจะใกล้เคียงกัน นะครับเพราะว่า อ่าถ้าดูจากรอบแรกเนี่ยเราจริงๆคอมเมนต์จาก Finance แต่ละคนน่ะเขาก็เห็นว่ามันมี เทรนด์ของการชำระหนี้ที่ดีขึ้นเหมือนกันนะแต่มันเป็นแค่การชั่วคราวก็คือในช่วงที่ที่เงินเพิ่งเข้านั่นแหละนะครับเขาก็จะเห็นในช่วงสักปลายเดือนกันยาต้นเดือนตุลานะครับที่มันมีการชำระหนี้เข้ามานะครับดังนั้นก็ถ้ามีการอัดเม็ดเงินเข้ามาในระบบอีกระลอกหนึ่งนะครับก็คิดว่า
อืม อืม
pattern น่าจะไม่ได้ต่างจากเดิมมากนักนะครับแต่ต้องไปดูรอบนี้แจกเนี่ยมันมันเป็นกลุ่มเดิมไหมเพราะกลุ่มเดิมแบบคือกลุ่มเปราะบางใช่ไหมฮะกลุ่มอาชีพอิสระอะไรพวกนี้กลุ่มนี้จะตรงจุดหน่อยนะครับแต่ถ้ารอบรอบนี้ต้องไปดูว่ากลุ่มนี้จะ
อืม อืม
overlap กับลูกค้า Finance เนี่ยมากน้อยแค่ไหนแต่ pattern อาจจะคล้ายๆกันครับ
อืมนะครับอ่ะนั่นก็คือภาพรวมคร่าวๆนะครับวันนี้ขอบคุณทางไอซ์มากครับ
ฮะขอบคุณครับ